ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ GAO Seaside พลาพูเฮาบ้านพักที่เหมาะกับกลุ่มคนทุกสไตล์ ไม่ว่าจะมากันเป็นกลุ่มแก๊ง หรือครอบครัวสุดน่ารัก ที่นี่พร้อมรองรับทุกคนนะครับผม นอกจากสระว่ายน้ำส่วนตัวแล้ว ยังอยู่ติดกับชายหาด ที่เราสามารถลงไปเดินเล่นแถวทะเลทราย และมองวิวสุดลูกหูลูกตาของทะเล ได้อีกด้วยครับ เรามาดูห้องแรกของบ้านหลังนี้กันดีกว่า กับห้องรับแขกครับ ในส่วนของห้องรับแขกนั้น มีทั้งคาราโอเกะ ฟรี Wi-Fi และโซฟารวมถึงอุปกรณ์อย่างครบครันครับ และอีกห้องที่ขาดไม่ได้ของห้องพักนั่นก็คือ ห้องนอนและห้องน้ำที่ GAO Seaside พาราพลูเฮาส์ของเรานั้น มีสี่ห้องนอนและสี่ห้องน้ำครับ จุกๆกันไปเลย ต่อมานั่นคือห้องครัวครับ อุปกรณ์ครบครันหม้อหุงข้าวไมโครเวฟ เตาแก๊ส ตู้เย็น โอ้ย ครบสุดๆเลยอะ มามาต่อมาเรามาดูชั้นสองของบ้านหลังนี้กันดีกว่า มีห้องนอน ห้องน้ำ โอ้โห เห็นวิวด้วย บ้านหลังนี้ยังมีดาดฟ้ามองเห็นวิวทะเลแบบ Exclusive สุดๆ ไปเลยครับทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณลูกค้าครับ ในส่วนของบ้าน GAO Seaside พาลาภูเฮาของเรานั้น ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ แล้วเจอกันที่บ้านหลังนี้ครับ สามารถจองบ้านพักผ่านเพจบ้านพักติดทะเล สแกน คิว อาร์ Code Line และ Contact